หมุนขึ้นมาเมื่อกี้
2-3 มิล
ขึ้นมาสัก3 มิล
หมุนไป3 รอบ
3 รอบ พอทีนี้เราก็ปล่อยตัวนี้
ปลดล็อก
ปล่อยล็อกตัวนี้ปุ๊บขึ้นมา ปล่อย
เออ
แล้วก็ล็อกทีนึง หงายขึ้นมา
ดู
ตอนนี้เราพร้อมใช้งานแล้ว
ระวังหลังระวังหลังครับ
เห็นนะโอเคเราก็ตัวนี้ซ้อร่อง นะ น่าจะพอแล้วนะ เห็นนะทีนี้ทำยังไงล่ะมันต้องมีอะไรกำกับไหม
มี
มีต้องมีรั้วกำกับถูกไหมฮะ
รั้วไปไหนแล้วรั้ว
ไปเตรียมรั้วมารั้วเตรียมมา
เดี๋ยวเอาน็อตเอาตะปูมาหน่อยหยิบตะปูมานิดนึง
เราก็มีรั้วกำกับ สกรูมีอยู่1ตัวแล้วล็อกเลยล็อก1ตัว ทีนี้เราดูนะเราล็อกแล้ว เราก็มาตั้งตัวนี้ว่าเราอยากกินด้านไหนดี ถ้ากินด้านนี้ไม่สวย เราต้องกินชิ้นนี้ถูกไหมฮะ เราก็เอาวางลงไป ดูนะ วางไปที่รั้วเงี้ย ให้เราเตอร์มันอยู่ที่ชิ้นอะไร
ข้างใน
ชิ้นในนะครับเนี่ย โอเคไหม ได้ปุ๊บเราล็อกตัวนี้ นะรูเดิมก็ได้รูเดิมก็ได้ สว่านตัวนี้มันชอบวิ่งมาหามืออาจารย์ พอได้แล้ว ตอนนี้ถ้าเราใช้ยางรถยนต์เนี่ยคุณสังเกตดูไหมมันมียืดหยุ่นได้ นะมันจะดีมากเลยโอกาสที่มันเลื่อนไม่มีเพราะยางกับไม้เนี่ยมันจะดูดกัน เวลาขี้เลื่อยลงไปมันจะโฟอยู่เนี่ย นะครับนะแล้วมันจะซอฟเรื่องเสียงคุณสังเกตดูเสียงมันจะไม่ค่อยดังนะครับอ้าวลองเสียบปลั๊ก เดี๋ยวต้องเปิดสวิตช์ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์
วัดน้องเสียงใช่ป่ะ
วางไว้
ใช่ ปั๊บ
ทีนี้เราก็ดูนะการจะตีให้ดูก่อน เนี่ย เห็นไหม มันเป็นซ้อ